เอาผ้าชุบน้ำมันแล้วพันร่างกายแล้วก็ไฟจุดประหารกับคนที่วางเพลิงเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยใครทำผิดวิธีไหนก็ควรจะทำวิธีนั้นเขาเรียกตาต่อตาฟันต่อฟันอันนั้นเป็นยุคแก้แค้นใครที่เป็นนักโทษแล้วนี่ก็จะมีการลงโทษหลายๆวิธีที่โหดร้ายทรมานแล้วก็ส่วนใหญ่จะโดนประหารชีวิตเพราะสมัยก่อนก็จะฆ่ากันซะมากกว่า
ก็ไม่แน่ใจอยู่ดีนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความผิดของคนเหล่านี้เขาถึงขั้นต้องชดใช้ด้วยชีวิตแบบนี้หรือเปล่าในบางกรณีเราก็รู้สึกว่าคนคนนี้ควรจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเหรอในในขณะที่จิตใจและวิธีการหรืออะไรต่อมีอะไรที่เขาได้กระทำกับกับเหยื่อของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่มัน มันโหดร้ายทารุณ
เปิดกระโหลกศีรษะใช้คีมคีบเหล็กร้อนใส่ในมันสมอง ใช้ผ้าชุบน้ำมันผ่านในทั่วร่างกายแล้วจุดไฟเผา ฟาดด้วยแส้แล้วแล่เนื้อหนังเส้นเอ็นออกให้เหลือแต่กระดูก แล่เนื้อนักโทษทอดด้วยน้ำมันเหมือนทอดขนมและให้กินเนื้อตัวเองจนกว่าจะตาย นี่คือส่วนหนึ่งของวิธีการประหารชีวิตใน ยี่สิบเอ็ด วิธี ที่ไทยใช้ลงโทษผู้กระทำผิดในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ
ในยุคนั้นจะมีจะมีขบฏอ่ะมีกบฏมากมากสุดๆก็เลยมีการทำกฎหมายขึ้นมาร่างกฎหมายขึ้นมาเป็นเรื่อง ปราบปรามหรือว่าข่มขู่พวกขบฏ แต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ใช่ไม่ได้วิธียี่สิบเอ็ดวิธีนี้ไม่ได้ไม่ได้เฉพาะประหารหรือลงโทษคนที่เป็นกบฏอย่างเดียว แต่คนที่ทำผิดอื่นๆคดีอุกฉกรรจ์ฆ่าคนตายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่โหดๆอย่างฆ่าพระฆ่าเณรก็มีอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ในยี่สิบเอ็ดวิธีนี้ จะมีอย่างหนึ่งที่ เอาผ้าชุบน้ำมันแล้วพันร่างกาย แล้วก็ไฟจุด อันนี้มองดูว่าน่าจะประหารกับคนที่วางเพลิงอะไรสักอย่างเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ใครทำผิดยังใครทำผิดวิธีไหนก็ควรจะทำวิธีนั้นเขาเรียกตาต่อตาฟันต่อฟัน มันเป็นแต่ละยุคอันนั้นเป็นยุคแก้แค้นก็สะสมกับความผิดที่เขาทำ ในลักษณะนั้น ยกเลิกจากยี่สิบเอ็ดวิธีนั้นมาเหลือเป็นการประหารชีวิตด้วยดาบเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะก็ร้อยปีพอดีเนี่ยนะคะ ก็เป็นการฟันคออย่างเดียวแต่สมัยก่อนนักโทษอ่ะส่วนใหญ่ถ้าเผื่อ ใครที่เป็นนักโทษแล้วเนี่ยถือว่า ถือว่าทำผิดแล้วเนี่ยถือว่าเป็นนักโทษแล้วก็สุดๆเลยไม่เหมือนสมัยนี้ก็จะมีการลงโทษหลายๆวิธีที่โหดร้ายทรมานนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่จะโดนประหารชีวิตซะส่วนใหญ่เพราะสมัยก่อนก็จะฆ่ากันซะมากกว่านะคะ
ในสมัยรัชกาลที่ ห้า การประหารชีวิตด้วยวิธีการสยดสยองทั้ง ยี่สิบเอ็ด วิธีได้ถูกยกเลิกไป เหลือเพียงแต่การประหารด้วยดาบตัดศีรษะ ก่อนประหารชีวิต นักโทษจะต้องถูกเฆี่ยน เก้าสิบ ที ปิดตา จับนั่งมัดมือและเท้า ใช้ดินเหนียวอุดหู ปาก และต้นคอนักโทษ เพื่อกำหนดตำแหน่งที่จะใช้มีดดาบฟัน โดยมีเพชฌฆาตสองนายจะร่ายรำไปมา ขณะจังหวะที่จิตใจนักโทษสงบนิ่ง เพชฌฆาตดาบหนึ่งจะลงดาบฟันที่คอทันที จากนั้นแล่เนื้อให้แร้งกากิน แล้วเอาหัวเสียบประจาน ควบคู่กับการประหารยังมีวิธีทรมานนักโทษอีกหลากหลายรูปแบบครับ
อ่าอันนี้เป็นอ่าเขาเรียกตะกร้อช้างเตะ จะมีที่เปิดแล้วคนเข้าไปอยู่ได้ อันนี้คือให้นักโทษเข้าไปอยู่ในนั้น
ครับ
แล้วในในตัวตะกร้อเนี่ยก็จะมีเป็นตะปู แล้วก็การทรมานแบบนี้ก็บางครั้งก็เพื่อให้รับสารภาพ
อ๋อ
เพราะว่าสมัยก่อนการจำคุกกับการทรมานจะคู่กัน
เฮ้ออันนี้คืออะไรฮะ
นี่อันนี้เขาเรียกเบ็ดเหล็ก เบ็ดเหล็กนี่ก็เรื่องของการทรมานเหมือนกัน เขาก็จะมีการชักลอก ชักลอกพอไปไอ้เบ็ดนี่ก็เกี่ยวไป เราคาดว่ามันน่าจะถึงตาย แต่ถ้าเผื่อใครร่างกายแข็งแรงอยู่ได้ก็อยู่
โอ้แต่มันเหนียวขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ
ใช่ฮะ
แต่ดูแล้วรู้สึกเหมือนเหมือนวิธีทำให้รับสารภาพเหมือนกันนะเกี่ยวเกี่ยวไหม
ใช่ค่ะใช่ มันก็เลยเป็นว่า เอ๊ะ ถ้าไม่ผิดจริงก็ต้องรับ
ครับ
เพราะไม่งั้นก็จะไม่งั้นก็ต้องตาย
อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เขาเรียกไม้บีบเล็บ ไอ้ตัวที่เห็นในที่ที่หุ่นนั่นก็คือไม้บีบเล็บ
ครับ
ถ้าเผื่อถ้าบีบบีบเล็บให้เจ็บบีบเล็บ
คือบีบเข้าไปบนเล็บเนี่ยนะฮะ ครับ
ก็เรื่องของการให้สารภาพเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็อีกอีกอย่างนึงเขาเรียกค้อนตอกเล็บ
ที่เป็นแผ่นไม้บางๆว่ะฮะ
ไอ้แผ่นไม้บางๆนี่อยู่ระหว่างนิ้วกับเนื้อเนี่ย นิ้วนิ้วกับเล็บ แล้วก็เอาแหลมแหลมไม้แหลมใส่แล้วก็เอาค้อนตอก
บนเล็บที่โดนประตูหนีบน้ำตาร่วงเลย
ก็อย่างเราบางทีหนามตำหรืออะไรเสี้ยนตำยังเจ็บเลยใช่ไหม
คือต่อให้ให้เล็บหลุดเนี่ยเหรอ
<laughs> ใช่ใช่
ในอดีตประเทศไทยใช้วิธีการประหารชีวิตด้วยการตัดคอเป็นเวลานานถึง ยี่สิบหก ปี ก่อนจะถูกยกเลิกไปในสมัยรัชกาลที่ แปด หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองและเปลี่ยนมาใช้วิธีการยิงเป้าแทน กระทั่งปัจจุบันประเทศไทยใช้การประหารชีวิตนักโทษด้วยวิธีการฉีดยาพิษเข้าร่างกายครับ
ซึ่งรับโทษประหารชีวิตทั้งสามราย
นี่เป็นภาพเหตุการณ์จริงของการประหารชีวิตนักโทษซึ่งถูกบันทึกไว้โดยกรมราชทัณฑ์เมื่อหลายปีก่อนครับ คนคนหนึ่งที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย ไม่ต่างอะไรกับร่างที่ไร้วิญญาณเดินเข้าสู่หลักประหาร วินาทีที่ชีวิตหนึ่งถูกฆ่าโหดร้ายหดหู่เกินกว่าที่จะเผยแพร่ภาพเหล่านี้สู่สาธารณชนได้ทั้งหมด และเพื่อเป็นการเคารพต่อสิทธิของผู้ต้องขังแม้ว่าวันนี้คนที่อยู่ในภาพจะอำลาโลกไปนานแล้วครับ
เมื่อกี้ตอนประหารชีวิตด้วยการการยิงเป้าก็จะเห็นมีคุณลุงคนหนึ่ง ซึ่งก็ทำผิดใดๆมาก็ตามนะฮะ แล้วก็มามาถึงสู่ขั้นตอนต่างๆก่อนที่จะเข้าแดนประหาร มันมีแววตามันมีอารมณ์บางอย่างอะที่ที่มันชัดมากถึง ถึงความหมดอะความหมดหวังในชีวิต คือมันหมดแล้วมันเดินมันเหมือน มันเหมือนร่างไร้วิญญาณ ตามันจะว่างๆผมไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่อะแต่มันมันหดหู่มากอะ ก็ไม่แน่ใจอยู่ดีนะว่าว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความผิดของคนเหล่านี้เขา เขาถึงขั้นขั้นต้องชดใช้ด้วยชีวิตแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเพียงแค่จำคุกตลอดชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ในอีกมุมหนึ่งมัน ในบางกรณีเราก็รู้สึกว่า เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่เราได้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 เห็นแล้วก็รู้สึกว่า คนคนนี้ควรจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเหรอในในขณะที่ ที่ที่จิตใจและวิธีการหรืออะไรต่อมีอะไรที่เขาได้กระทำกับ กับเหยื่อของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่มัน มันโหดร้ายทารุณ มากกว่ามากกว่า มากกว่าการที่เขาได้รับ ในความรู้สึกบางทีนะ แต่จริงๆแล้วในมุมของมนุษยธรรมควรไม่ควรเลยผมไม่แน่ใจ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ